ขนมปังบาเก็ตนะคะ เอาไปจี่ในกระทะพร้อมกับเนยนะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตผสมกับโยเกิร์ตนะ อันจะเป็นมะนาวเชื่อม แล้วก็กล้วยนะคะ อุ้ย ทิ้งไว้นานแล้วมันก็จะออกดำๆหน่อยทุกคน ว่าเราหั่นไว้ตะกี้นี้แหละ ข้าวเช้าหรือข้าวเย็นไม่รู้ แต่ที่รู้คือทำไว้ทานเล่น คนอื่นเขากินแบบแทนข้าวเช้า ข้าวเย็นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ไม่จ้า อีนี่เอาไว้ทานเล่น มึงก็ดูดิ ทำไมมันไม่ผอมอะ แบบนี้ไปเลย แล้วก็ใส่กล้วยหอม เอ้ย มันได้อยู่นะ เท่ากับไม่ได้ แล้วก็ราดน้ำเชื่อมลงไป แต่ว่ากลัวมันจะหกนะ เพราะว่าน้ำเชื่อมมันไม่ค่อยข้นเท่าไหร่ ขนมปังบาเก็ต แล้วก็โยเกิร์ตผสมกับข้าวโอ๊ต แล้วก็มีเป็นกล้วย ลองดิ อร่อยอยู่นะ มันเป็นรสชาติที่อธิบายไม่ถูกอะ มันขมเพราะขนมปังไหม้ หรือมันขมเพราะว่าน้ำเชื่อมกูขมวะ กูว่าทั้งสองอย่าง <laughs> มะนาวเชื่อมแบบขมๆเลยอะ มันไม่ได้มีความแบบเปรี้ยวเลย แต่ว่าได้อยู่ละมั้ง